สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive blog และเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือ Huawei แต่ยังไม่ใช่ Y Mate นะครับ เป็น Y เจ็ด เอ ก่อนนะครับ ซึ่ง Y เจ็ด เอ ตัวนี้ก็มีราคาที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วมันดีตรงไหน แล้วทำไมเพิ่งมารีวิวป่านนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพบกับ Y เจ็ด เอ กันดีกว่าครับเราเริ่มต้นกับรูปร่างหน้าตาของ Huawei Y เจ็ด เอ กันดีกว่านะครับ โดย Huawei Y เจ็ด เอ นั้นก็มีหน้าจอขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ โดยมีขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ ก็สังเกตว่ากล้องนั้นก็จะลอยอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับที่คุณเห็นนะครับ แล้วภาพของมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับด้านข้างนะครับก็จะเป็นเฟรมที่มีวัสดุที่ดีมากนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power พร้อมกับระบบปรับระดับเสียงนะครับ แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงนี้ การ capture เหมือนกับ Android ทั่วไป กดสองปุ่มนี้ครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดเท่านั้น ซึ่งช่องใส่ซิมการ์ดของ Huawei Y เจ็ด เอ นะครับ ก็มีให้คุณได้ใส่แบบไม่ต้องแบ่งฝักฝ่ายใดนะครับ ก็คือคุณสามารถใส่ทั้งตัวของ Nano SIM ได้ทั้งหมด สอง ช่องนะครับ แล้วก็ Micro เอส ดี นั่นเองครับ แต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นเครื่อง อ่า sample นะครับ มันก็จะมีปัญหาหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของถาดใส่ซิมที่ค่อนข้างที่จะลึกนะฮะ เนี่ยครับ คือเข็มจิ้มซิมธรรมดาจะจิ้มไม่ค่อยไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ วิธีการก็คือว่าในกล่องเนี่ยก็จะมีเข็มจิ้มซิมมาให้ เราก็ใช้เข็มจิ้มซิมในกล่อง ซึ่งเข็มจิ้มซิมในกล่องจะมีขนาดแบบนี้นะครับ จะมีหน้าตาแบบนี้ เวลาที่เราเอามาจิ้มกับถาดใส่ซิมนะครับ นี่ แบบนี้มันก็จะออกนะครับ เพราะว่ามันลึกพอ ข้างในประกอบไปด้วยถาดนี้นะครับ นาโนซิมสองช่อง แล้วก็ไมโคร เอส ดี สองช่องนะครับ ที่คุณเห็นนะครับ เราสามารถที่จะเอาซิมการ์ดนั้นใส่ช่องหนึ่งหรือช่องสองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่รองรับ ห้าจี นะครับด้านบน ด้านบนก่อนนะครับ ด้านบนก็จะมีไมโครโฟนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีช่องเสียบหูฟัง แล้วก็มี ยู เอส บี Type C พร้อมกับลำโพงนะครับ ตัวเดียวของเครื่องที่อยู่ข้างล่างนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะคล้ายๆกับ Huawei Nova เจ็ด ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับ โดยมีกล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัวความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมี แอล อี ดี Flash มาให้พร้อมกับโลโก้ Huawei ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ทีนี้ ก็พูดเลยว่ามันมีทั้งหมด สาม สีให้เลือกนะครับ มีทั้งสีทอง สีดำ และก็สีเขียวอย่างที่คุณได้เห็นนะครับ สำหรับฟีเจอร์นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับ อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบ นะครับ แล้วก็เป็น Android สิบ แต่ไม่มี Google นะครับ จะใช้บริการของ HMS ล้วนๆนะครับ ทีนี้ มันจะไม่เหมือนกับการรีวิวมือถืออื่นๆนะครับ ก็คือเราจะรีวิวด้วย Pure M HMS ล้วนๆเลยนะครับ อ่ะ ก็เริ่มต้นจาก notification นะครับ ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับของ Huawei อ่า พี สี่สิบ Pro แล้วก็ Mate สี่สิบ Pro ที่จะรีวิวในอนาคตนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีโปรแกรม iComfort มีเรื่องของ Screen Recorder นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มเติมสิ่งต่างๆเข้าไปได้นะครับ รวมถึงการใช้งาน Huawei Share ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ แต่ว่ายังไม่สามารถใช้กับ เอ็น เอฟ ซี กับโน้ตบุ๊ก Huawei ได้นะครับ ก็เข้าในนี้มันรู้สึกว่าจะมีข้อจำกัด แล้วก็จะมี Huawei Assist Today นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลต่างๆ ข่าวสารฟีดอะไรขึ้นมานะครับ รวมถึงการสามารถที่จะใช้งานแบบสองหน้าจอได้นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะกด นะครับ กดไปที่ แอปพลิเคชันที่เราต้องการ อย่างเช่นอ่ะไฟล์นะครับ ถ้ามี ปุ่มนี้เราสามารถที่จะแบ่งเป็นจอเล็ก หรือว่าแบ่งเป็นสองจอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ จะใช้งานได้ง่ายพอสมควร แล้วก็จะมีโปรแกรมอ่านหนังสือ เครื่องมือต่างๆที่ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลขเครื่องอัดเสียงนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Optimizer ระบบการจัดการตัวเครื่อง พร้อมกับ ตัวของ Link Now แต่ทีนี้ สำหรับคนที่สงสัยว่า HMS มีอะไรนะครับอ่ะผมก็จะเฉลยให้คุณเทียริสแอปธนาคารในประเทศไทยมีครบอยู่แล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มี Thai Dictionary มีแอปพลิเคชันเกม แน่นอนว่าเกม ตัวของ Asphalt เก้า Legend ก็มีมาให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสาธิตให้คุณดู แต่ว่าโปรแกรมโทรศัพท์ Benchmark นั้น คุณจะต้องไปโหลดแบบ ที่เป็น เอ พี เค นะครับ หรือตัวของ AnTuTu มาติดเองก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนส่วนใหญ่ผมจะลงเป็น AnTuTu ไปแล้วนะครับ แล้วก็จะดูว่าเออตอนนี้แอปไหนยอดนิยมมี category นะครับ ก็คือตามที่คุณดูว่าเอ้ยคุณมีแอปพลิเคชันไหนอัปเดต แล้วก็อยากใช้แอปพลิเคชันไหนก็ได้นะครับ Setting ต่างๆก็ยังคงคล้ายๆกับมือถือ Huawei ในรุ่นที่แพงกว่านั้นพอสมควรนะครับ แล้วก็มีระบบเรื่องของการจัดการความปลอดภัยมี Huawei Assist นะครับ ที่จะมี เอ ไอ Lens เอ ไอ Touch เอ ไอ Tip เอ ไอ Search Today ครบนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ พร้อมกับสามารถเปลี่ยนปุ่ม Navigate นะครับ ซึ่งจะเอาเป็นปุ่ม สาม ปุ่ม หรือปุ่มเป็นแบบ การปัดนะครับ ปรับรอบทิศเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนแอปพลิเคชัน Map นะครับ ซึ่งผมได้ทดลองในการใช้งานแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่ให้ความแม่นยำสูงนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเทียบกับแอปพลิเคชันอื่นก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ใกล้เคียง แล้วก็มีการแนะนำเรื่องของอ่า direction นะครับ สถานที่ต่างๆ พร้อมกับประวัติว่าเราเคยไปที่ไหนอะไรอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเชื่อมกับ Huawei ไอ ดี นะครับ เราสามารถที่จะตั้งให้มันเป็น Dark Mode อัตโนมัติ หรือเป็นหน่วยนะครับ อัตโนมัติได้เช่นเดียวกันตามประเทศนะครับ เพื่อความถูกต้องในการเดินทางของคุณ แล้วก็มีการปรับเรื่องของเสียงในการพูด น่าเสียดายยังไม่มีภาษาไทยนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่เรียกได้ว่าสำหรับคนที่ใช้ Huawei เนี่ยทดแทนในการนำทางได้
แต่เนื่องจากการทดลองของเรานั้นเป็นก่อนการอัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดมันสามารถพลิกเป็นแนวนอนได้แล้วนะครับ แต่ข้อเสียอีกข้อหนึ่งที่ไม่ได้บอกกล่าวนั่นก็คือเรื่องของการค้นหาสถานที่ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันยังพบผิดอยู่อย่างเช่นผมค้นหา Impact Arena มันกลายเป็นสยามเป็นต้นครับ อาจจะต้องให้เวลาทอมทอมเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าแผนที่นี้พัฒนาร่วมกับทอมทอมนั่นเอง
สำหรับเรื่องของกล้องนะครับ ด้านหลังก็จะติดตั้งกล้องมาให้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ประกอบไปด้วย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลตัวหลักนะครับ แปด ล้านพิกเซลเป็น เลนส์ wide สอง ล้านพิกเซล macro และก็เลนส์ depth นะครับละลายหลังอีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็เป็นติ่งด้านหน้าเนี่ยครับที่ที่คุณเห็นนะครับ มีความละเอียดที่ แปด ล้านพิกเซลครับ สำหรับหน้าตาฟีเจอร์กล้องของ Huawei วาย เจ็ด เอ นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากมือถือตัวอื่นนะครับ ก็ inspiration มาจาก Leica นะครับ ก็มีทั้งโหมด Pro นะครับ โหมด Pro นั้นจะทำในแค่ภาพนิ่งนะครับ แล้วก็จะมี Super Macro มี Panorama Slow Motion มี เอช ดี อาร์ นะครับ ใส่สติกเกอร์ แล้วก็เพิ่ม High Res High Res ก็คือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ วิดีโอปกตินะครับ เราสามารถที่จะรองรับการถ่ายได้สุดๆอยู่ที่อ่า Full เอช ดี นะครับ แบบเต็มเฟรมนะครับ เราสามารถปรับได้สุดอยู่ที่ หกสิบ frame rate นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของไฟล์นะครับ ในการจัดการไฟล์ได้ ส่วน Audio Control นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ว่า เอ้ย เราจะให้มันอัดตอนไหน ถ่ายตอนไหน อะไรเงี้ยครับ เฉพาะภาพนิ่งนะ ถ้าเป็นวิดีโอจะไปทำงาน แล้ววิดีโอมี Beauty ด้วยนะครับ Beauty ปรับได้ถึงระดับ สิบ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของฟิลเตอร์ต่างๆที่มีให้ครบนะครับ Photo Photo มี เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Scene Mode ในการถ่ายภาพ B Flat มีเรื่องของการปรับ รูปแบบของภาพนะครับ Portrait นะครับ ก็จะมีเรื่องของเอฟเฟกต์ให้เลือก แล้วก็ปรับ Beauty ได้ ในโหมด ในโหมดอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับค่า ไอ เอส โอ แล้วก็ตัวของ Speed Shutter ถ้าปรับ Speed Shutter ยิ่งมากนะครับแขนขาทางกล้องครับ Aperture อันนี้คือละลายหลังเฉพาะวัตถุนะครับ สามารถละลายได้สูงสุดถึง ศูนย์จุดเก้าห้า ทีนี้พอดูทั้งหมดแล้วนะครับ ลูกเล่นอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะ ทีนี้ถ้าเทียบกับการเรื่องซูมนะครับของตัวเครื่องนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ก็พูดเลยว่ามันก็ซูมได้ดีนะครับ อ่ะผมให้คุณดูเลนส์วายก่อน เลนส์วายจะกว้างประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวซูมนะครับ นี่ แล้วก็สามารถที่จะลักได้ สูงสุดถึง หก เท่านะครับ โอ้หกเท่าก็ใกล้ชิดใกล้ชิดมากมาย แล้วก็จะมีวิดีโอนะครับ วิดีโอนั้นก็ระยะเหมือนกันนะครับ สูงสุดถึง หก เท่าเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็ถือว่าอ่ะค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวของภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอสำหรับกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ คุณก็จะเห็นว่า เออ มันก็มี Beauty Mode สำหรับวิดีโอนะ แล้วก็สามารถปรับได้ถึง สิบ เท่า มีโหมดที่เป็น Photo และโหมด Portrait นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลย แล้วก็สามารถปรับได้เหมือนกล้องหลังนั่นเองครับ เอาละ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพกันดีกว่าครับ
ทดลองในการถ่ายวิดีโอครับ อันนี้ Huawei Y เจ็ด เอ ระยะไวสุดนะครับ ก็ระยะที่หนึ่งนะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ที่ระยะที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ตอนนี้มันสามารถซูมได้สูงสุดถึงหกเท่านะครับ ก็จะเห็นน้ำพุค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ต้องเป็นดิจิตอลซูมนะครับ อ่าลองกลับมาที่ประมาณช่วง หนึ่งเท่านะครับหนึ่งเท่า หนึ่งเท่าก็จะประมาณนี้ครับ มันก็จะไม่แตกเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ดีครับ อันนี้ลองทดสอบในการถ่ายโวนะครับ เป็นเลนส์วายด้วย Huawei Y เจ็ด เอ นะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ระยะหนึ่งเท่านะครับ อ่าซึ่งผมบอกว่า ภาพออกมาสีนะครับ ก็ยังตาม ความเป็นจริงทุกประการนะครับ พอเจอแสง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอไม่เจอแสงก็จะดำนะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ทดลองถ่ายวิดีโอนะครับ กล้องหน้า Huawei Y เจ็ด เอ นะครับ ในสภาพนี้ ก็เท่าที่เห็นนะครับ ขอวิจารณ์เองและกันน้อยบานมากนะฮะ ก็ตามราคาของเครื่องนะครับ เป็นความละเอียด Full เอช ดี ครับ
ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ Huawei Y เจ็ด เอ นะครับ ก็ทำได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คะแนนจาก AnTuTu นะครับ ก็ถือว่าคะแนนนั้นค่อนข้างจะ ดีใช้ได้สำหรับมือถือราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันดีกว่าครับ สเปคนั้นขอเริ่มต้นจากขุมพลังนะครับ ก็คือ Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็น เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ นะครับ ตามที่เว็บไซต์ เจ เอส เอ็ม Arena ได้บอกนะครับ สเปคไทยมีแรม สี่ กิกนะครับ ความจำในตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็ถือว่า อ่ะ สมสมสมตัว แล้วก็สามารถเพิ่ม micro เอส ดี ได้นะครับ รองรับตัวของการ์ดจอนะครับ เป็น Mali จี ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ ยังมาพร้อมกับ อ่า Wi-Fi นะครับ แปดจุดสองจุดหนึ่ง เอ็น สองจุดสี่ กิก แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ น่าเสียดายอย่างเดียวครับ เรื่อง Wi-Fi ที่ค่อนข้างให้มาตรฐานน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับที่ชาร์จแบบ Super Charge นะครับกำลัง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อเราต้องมาเล่นเกมนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
สำหรับการทดสอบเล่นเกมในครั้งนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าเราจะใช้ Asphalt เก้า Legends ซึ่งสามารถหาโหลดได้จาก Huawei App Gallery นะครับ แน่นอนมันก็จะมีการโหลด พอสมควรแหละ แต่ก็ถามว่าเร็วไหมก็ถือว่าเร็วดีนะครับอ่ะ แล้วภาพที่ออกมานะครับ ด้วยขุมพลังคิริน เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ ซีรีส์ก็ถือว่าอ่ะผมค่อนข้างให้คะแนนภาพเนี่ยออกมาสวยงามดีใช้ได้ที่คุณเห็นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยห่วงในเรื่องของการเล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าลำโพงของมันนั้นมีแค่จุดเดียวก็คือจุดที่นิ้วชี้ด้านขวาผมปิดอยู่นี้นะครับ เท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะเล่นเกมแล้วแบ่งเป็นสองหน้าจอเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องอืดไปนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการแบ่งหน้าจอของมือถือเครื่องนี้ทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าครับ อันนี้เป็นการแถมนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่า Huawei ใช้สองหน้าจออย่างไรนะครับ ก็หนึ่งเรากด Descent นะครับ มันก็จะไม่มีปุ่มอะไรให้กดนะครับ กดด้านบนก็จะไม่มีอะไรนะครับ วิธีการก็คือปัดนี้ครับ นี่มันจะมีแอปพลิเคชันใช่ไหมครับ กดลากครับ อันนี้คือแอปที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดลากครับ เนี่ยครับ ปึ้ง เท่านี้ก็จะเท่ากับสองหน้าจอแล้ว แต่ถ้าจะหน้าจอที่สามนะครับ ก็ลากมาอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นที่จริงอ่ะใช้วิธีนี้ครับ กดแล้วมันจะไป pop up แบบนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการสลับ มันก็คือกดปุ่มนี้นะครับ ว่าจะเอาขึ้นหรือเอาลงก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าการสลับตำแหน่งเนี่ย จะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเนี่ยครับ ก็คือผลักขึ้นกับผลักลงกับ จุดปุ่มตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองครับสำหรับตัวของ Huawei ในการสลับแอปสองหน้าจอ สำหรับในการเชื่อมต่อนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าสเปคของมันนั้นรองรับ Wi-Fi แปดจุดสองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็น เท่านั้นนะครับ ก็จะทำให้ได้แค่ สองจุดสี่ กิก แล้วก็ตัวของเครื่องนั้นก็จะรองรับ สี่จี แบบ Dual SIM นะครับ เอาละเราจะมาทดสอบกันนะครับ ตอนนี้เราใส่ซิม สี่จี อยู่ที่ซิม สอง นะครับ โดยการทดสอบนั้นจะผ่านด้วย N P E R นะครับ เราต่อเชื่อม สี่จี โดยตอนนี้เราอยู่กลางเมืองนะครับ ก็คือย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็คือบ้านผมเอง แต่จะอยู่ลึกนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้เรื่องของสัญญาณนั้นอาจจะมีการขึ้นลงในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณ สิบ เมกนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นเน็ตที่บ้านนะครับ ก็จะมีความเร็วที่สูงกว่านี้นะครับ ก็ให้คุณดูเรื่องของ responsive ในการตอบสนองของอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะ ก็ถามว่า สี่จี แย่ไหมสำหรับในวันนี้นะครับ ไม่แย่ครับ ยังสามารถใช้ได้ครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่พอนะครับ
สำหรับในเรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพแบตเตอรี่นะครับ ขนาดแบตเตอรี่ของมันก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ผ่านโปรแกรมชื่อว่า พี ซี Mark นะครับ อยู่ได้ สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะนานใช้ได้เลยทีเดียว แล้วเรามาดูในเรื่องของระบบจัดการพลังงานกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้า Huawei Y เจ็ด เอ นั้นมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับตัวช่วยในการจัดการพลังงานนะครับ ก็จะมีเรื่องของโหมดพลังงาน ไม่ว่าจะเป็น performance saving แล้วก็ ultra saving นะครับ ก็คือปรับได้ตามความต้องการของคุณนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการจัดการ App Launcher การแสดงผลว่าใช้แอปอะไรไปบ้าง consumption เป็นอย่างไรนะครับ ก็คือเหมือนกับมือถือ Huawei ทั่วไป แต่ว่าสิ่งที่เจ้ารุ่นนี้จะทำได้ดี นั่นก็คือเรื่องระบบระบบชาร์จครับ เพราะว่าระบบชาร์จของมันนั้นมีกำลังอยู่ที่โหสูงอยู่นะ ยี่สิบสองจุดห้า เป็นแบบ super charge ด้วยนะครับ เท่ากับว่าคุณมีที่ชาร์จของ Huawei เนี่ย คุณเสียบปุ๊บ คุณสามารถเข้าสู่ระบบ fast charge ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ เช่นในกรณีแบบนี้นะครับ ผมใช้ที่ชาร์จของ Huawei อยู่เป็น power bank นะครับกำลังหมื่นอัด แล้วก็รองรับกำลังอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ใช้ที่ชาร์จที่เป็นภายนอกนะครับ เสียบมามันจะขึ้น super charge นะครับ ก็จะใช้เวลาชาร์จนั้นเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นในการชาร์จ ก็ถือว่ารวดเร็วมาก แบตเตอรี่ของมันอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าแบตเตอรี่ให้มาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ
ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบของเราทั้งหมดนะครับ ซึ่ง Huawei Y เจ็ด เอ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งถ้ามี Google นั้นถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่าสเปคของมันนะครับครบเครื่องทั้งกล้องสี่ตัว หน้าจอคมชัด แล้วก็ยังเป็นระบบสแกนด้วยมือด้านข้างที่มีความแม่นยำสูง พร้อมกับเสียงลำโพงที่ค่อนข้างดังและไพเราะพอสมควรเลยแบตเตอรี่อึดใช้ได้นะครับอย่างไรก็ตามราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมถือว่าก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนักนะครับสำหรับ Huawei เองนะครับ แล้วถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของทำไงครับ ก็สามารถที่จะไปซื้อที่หน้าร้าน Huawei หรือในเว็บไซต์ของ Huawei หรือจะเป็นออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ มีให้เลือกหมด สาม สีนะครับ ก็คือสีทอง สีเขียว และก็สีดำครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ หรือใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigglive ครับ